สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยสาเหตุแท้จริง มดดำเฉลยสาเหตุแท้จริง หลังลั่นจะยุติบทบาท พิธีกรแฉ มดดำคชาภาตันเจริญ เฉลยสาเหตุแท้จริง หลังลั่นกลางรายการแฉ จะยุติบทบาทพิธีกร พร้อมฝากข้อความถึง บอย ถกลเกียรติ จากกรณีที่พิธีกรชื่อดัง มดดำคชาภาตันเจริญ ประกาศจะออกจากแฉกลางรายการทำให้พิธีกรร่วมช่องอย่างเอมมี่มรกตและดีเจดาด้าตกใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน ซึ่งต่อมาทางด้านมดดำได้ออกมาโพสต์ขอโทษ เนื่องจากตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงสับสน เพราะคุณพ่อเข้าโรงพยาบาล จึงพูดไปโดยไม่รู้ตัว โดยในเรื่องนี้ทางมดดำได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งว่า คือมันไม่ได้ไปไหนหรอก ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนด้วย ตอนนั้นก็เหมือนเราทำอะไรอยู่อ่ะ คืออย่างแรกต้องขอโทษคุณบอยถกลเกียรติด้วยนะ พอเช้ามาเขาก็ถามว่าเป็นไร ก็ขอโทษพี่บอยตอนนั้นมันช็อกจริงๆ แต่ตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าจะไปไหนอยู่แล้ว ก็ทำงานมานาน แต่ตอนนั้นนะพ่อผ่าตัดจริงๆ ก็อยากจะไปเยี่ยมพ่อ ก็เลยบอกว่าดาด้ามาจัดรายการให้หน่อยสิ แต่เราก็ลืมไปว่ามันคือรายการสด แต่มันเป็นความคิดที่โง่มากๆเลยเนาะ คือไม่ได้ไปไหนครับ ก็ทำงานอยู่ที่แกรมมี่นี่แหละ คือไม่อยากจะคิดว่ามันจะเป็นข่าวด้วยนะ เราก็เหมือนพูดประชด พูดเล่นๆกันในบ้านพิธีกรอยู่แล้ว ส่วนเรื่องทีมงานก็นิดหน่อย ทะเลาะกับทีมงานด้วย ก็พูดออกแล้ว ไม่เอาแล้ว นิสัยเป็นแบบนี้ ก็พูดไปเรื่อยจริงๆนะ ก็รู้สึกผิด คือเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วย ที่ไม่กล้ารับอีเวนต์ เป็นคนกลัวอีเวนต์ เพราะครั้งหนึ่งเคยอยู่บนเวที ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น AF ที่เราเป็นพิธีกร แล้วคนเดินออกไปทั้งงานต่อหน้าต่อตา มันก็ช็อกนะตอนนั้น แต่คราวนี้มันก็กลับมา เวลาที่หมอบอกว่าให้ดูอาการเป็นยังไง จิตมันดาว แล้วตอนนี้ก็เหลือพ่อคนเดียว คือตอนแรกไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรไง แล้วตอนเช้ามา โห อะไรมันเกิดขึ้นเหรอ ก็ขอโทษทางช่องวัน เขาก็ตกใจ ก็ขอโทษไปทางคุณบอย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ